ตอนหนุมานเผากรุงลงกา เอ๊ ไหนๆก็มาถึงอาณาจักรของยักษ์แล้วโอ้ยยืดเส้นยืดสายหน่อยดีกว่า ยักษ์นี่นะฮึบจ้ะ สนุกจริงๆเจี๊ยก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 
เฮ้ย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 ทำอะไรเจ้าลิงบ้า
นั่นนั่นหน่อยว่าบ้าเหรอยา
ว่าไงนะมีลิงเผือกบังอาจมาอาละวาดในวังนี้เหรอ โทษตายสถานเดียว เจ้าเป็นใครบังอาจมาทำลายตำหนักสวนขวัญ
อ้าวแล้วเจ้าเป็นใครล่ะ
ข้าก็คือสหัสกุมารลูกของพญาทศกัณฐ์เป็นผู้ดูแลตำหนักนี้นะสิเจ้านี่ช่างไม่กลัวตายซะเลย
ฮึข้าแค่ยืดเส้นยืดสายแค่นี้พวกจะทำเป็นโวยวายไปได้
ไอ้นี่มันกลัวนักฆ่ามัน
เฮ้ย
อย่าโอ้ย
ฝ่ามือเทวราชยา
เห็นทีต้องออกแรงเองซะแล้วเฮ้ยพลังอัคนี
เฮ้ยอ่าอย่างนี้ก็เข้าทางข้าละสิลมหวนพัดย้อน
เอ้ย ไฟมันย้อนกลับมาโอ้โอ้ยโอ้ยแขนข้าโอ้ย
ตายซะเถอะ
เฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยหลีกเพ่นแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว
ไปไปไป
ว่าไงนะสหัสกุมารลูกข้าโดนลิงเผือกนิรนามฆ่าตายแล้ว อินทรชิตลูกข้าลากตัวเจ้าลิงชั่วมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ข้าจะทรมานมันให้สาสม
พระยาข้าท่านพ่อ
ราบเป็นหน้ากลองแล้ว เฮ้ยฮะเอ๊ะนั่นใครกันนั่นน่ะ
โธ่สหัสกุมาร ข้าอินทรชิตผู้พิชิตพระอินทร์จะต้องสิ้นลมด้วยมือข้าอย่าอยู่เลย
ได้ยินชื่อมานานแล้วถ้าคิดว่าเจ๋งก็เข้ามาเลย
เฮ้ย
เจ้าอินทรชิตนี่เก่งกว่าที่คิดไว้เยอะแฮะ
เจ้าหนุมานฤทธิ์เดชของมันร้ายกาจพอๆกับเราเลย
ฮึบ
เฮ้ย
ตรีเพชรจงมา
เฮ้ย ทีนี้เอาจริงแล้วนะ
ฮึบยาก
เฮ้ยนี่นะเฮ้ย สอนหน้าขบาด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อะไรกันเนี่ยเฮ้ย
<laughs> ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดหรอกเจ้าลิงเผือกฮะ
โอ้บ่วงหน้าแค่นี้เราหลุดได้สบายอยู่แล้วไหนลองดูหน่อยสิว่ามันจะจัดการกับเรายังไง
นี่ถ้าหากว่าท่านพ่อไม่สั่งให้นำตัวจะไปวังหลวงแล้วก็ข้าจะฆ่าเจ้าให้แหลกอยู่ที่นี่ละ
จะได้เข้ากรุงลงกาเจอกับทศกัณฐ์เหรอ <laughs> ดีเลยจะได้อาละวาดให้หนำใจเลย
ดีมากอินทรชิตลูกข้าเอาละเจ้าเป็นใครมาบุกรุกอุทยานของข้ามีจุดประสงค์อันใดบอกมา
ข้าชื่อหนุมานเป็นลิงพเนจรไปเรื่อยๆข้าก็แค่หักกิ่งไม้ในสวนของท่านไปนิดเดียวเอง
นิดเดียวเหรอเจ้าเล่นโค่นต้นไม้เกือบหมดทั้งสวนแถมยังสังหารสหัสกุมารกับบริวารยักษ์ของข้าตายไปอีกโทษของเจ้าคือตายเท่านั้น ทหารเอามันไปประหารแล้วเสียบหัวประจาน
พะยะค่ะ
แต่ทหารพยายามจะตัดหัวหนุมานยังไงก็ตัดไม่เข้า จะเปลี่ยนวิธีอื่นๆแล้วก็ยังไม่สำเร็จอยู่ดี เพราะถึงแม้หนุมานจะตายแต่เพียงมีลมผ่านมาถูกกายของหนุมานหนุมานก็จะฟื้นคืนชีพอีกครั้งแฮ่
เดี๋ยว ขอปรึกษาตัวเองหน่อยเจ้าหนุมานเนี่ยมีฤทธิ์มากเหลือเกินถ้าเกลี้ยกล่อมมาเป็นบริวารรับใช้เราน่าจะดี เออข้าอยากให้เจ้าอยู่รับใช้ข้าแล้วข้าจะมอบตำแหน่งดีๆให้กับเจ้าเจ้าจะว่ายังไง
อืมชิชะ เอายศถาบรรดาศักดิ์มาล่อเรา <laughs> ไม่มีทางหรอกแต่ตอนนี้ร่างกายข้าบอบช้ำคงอยู่รับใช้ท่านได้ไม่เต็มความสามารถกรุณาปลิดชีพข้าเสียเถอะข้าจะบอกวิธีฆ่าข้าให้ตาย
ถ้าเช่นนั้นก็ตามใจเจ้าบอกมาเลยเจ้าจะได้ตายสมใจ
จงเอานุ่นกับผ้าชุบน้ำมันยางมาโปะรอบตัวข้าแล้วใช้เชือกที่ทำด้วยฟางมัดให้แน่นจากนั้นก็จุดไฟเผาเพียงไม่นานข้าก็จะเผามอดไหม้ในเวลาอันรวดเร็ว สิบห้านาทีต่อมา
เรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ
จงกลายเป็นเถ้าธุลีไปซะ
<laughs> ขอบคุณมากท่านทศกัณฐ์
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ เผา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 ให้หมดเลย
พวกเราจับมันให้ได้โอ้ยก่อนจะวอดวายแล้วไม่มีประกันด้วยโอ้ยเร็วเฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นทะเลเพลิงไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้หนุมานไอ้ลิงแสบ เล่นเผาเมืองเราสวอดวายแค้นนี้ต้องชำระ หนุมาน